ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung Galaxy Note 9 กัน Note 9 Note 10 Note 20 Note 21 Note 22 นะครับ พวกนี้ทำเหมือนกันหมดนะ ถ้าไหนที่ไม่มีโปรแกรมนะครับ อยากให้ช่วยปลดก็ทักมาราคากันเอง ตัวนี้ลูกค้าส่งมาปลดนะครับ วิธีการปลดนะครับขั้นแรกเลยเราต้องมีโปรแกรม Unlock Tool ก่อนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้จะช่วยในการปลด ถ้าเราหาในโหมดของ Samsung เนี่ย มันก็จะมีแค่ Note 5 นะ แต่มือถือตระกูลโน้ตพวกนี้นะครับ สามารถปลดผ่านโหมดฟังก์ชันได้ วิธีการปลดผ่านโหมดนี้ทำยังไง ให้กดเข้าโทรฉุกเฉินนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยม มันจะเด้งเข้าหน้านี้ พอเข้าหน้านี้เป็นหน้าเช็คระบบได้แล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเอาเสียบเข้าที่คอมเลยครับทีนี้ ถ้าเป็นการควบคุมระยะไกลผมก็จะรีโมทนะ รีโมทไปนะครับ แล้วก็ วิดีโอคอลไปด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ ทีนี้ที่คอมก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ครับ ถ้า driver โอเคแล้วก็จะขึ้นลักษณะเป็นโมเด็มแบบนี้นะครับ เนี่ยโมเด็ม Samsung โมเด็มนะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็นรุ่นของมือถือนะครับ ถ้าขึ้นทั้ง 2 จุดแบบนี้ก็แสดงว่าพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วทีนี้เราไปดูการปลดครับทีนี้ ให้เราเลือกโหมดฟังก์ชันนะครับ จากนั้นเลือกตัวนี้ครับ FRP Erase FRP 2023 เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือก 2 อันใช่ไหม เราก็เลือกอันแรกก่อนนะครับ ถ้าอันแรกไม่ผ่านต้องไปอันที่ 2 ต่อนะครับ การปลดครั้งแรกถ้าไม่ผ่านต้องกดย้ำนะครับ ตัวนี้เราก็รันโปรแกรมไปเลยนะครับ รันไปเรื่อย ถ้ามันปลดได้นะครับ ที่มือถือก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาดูนะเนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ ให้เรากดติ๊กจุดกลมๆก่อนนะครับ จุด กลมๆเนี่ยตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดฝั่งขวามือนะครับ ตามนี้ เสร็จแล้วดูที่โปรแกรมครับ โปรแกรมก็จะวิ่งจนสุดเลยเห็นไหมก็จะมีรายละเอียดว่าตอนนี้ปลดรหัสปลด Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้ามือถือของเรายังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ให้เรากดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับย้ำไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่ไปนะ ให้เรากดย้ำ หรือถ้ากดย้ำแล้วยังไม่ไปก็ให้สั่งรีสตาร์ทมือถือสักรอบนึงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มือถือเด้งเข้าสู่หน้าการใช้งานได้เรียบร้อยเห็นไหมครับ แต่ว่าหลังจากทำตรงนี้นี่ เราต้องรีสตาร์ทเช็คความเรียบร้อยหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ไปดูที่ตั้งค่าเนาะ นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าดู ระบบเนี่ยครับ เป็น Galaxy Note 9 อันนี้ก็เข้าสู่การใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นการควบคุมระยะไกลผมก็จะแนะนำเจ้าของเครื่องให้ทำการกดตามที่แนะนำในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะวิดีโอคอลแล้วก็จะเข้าโปรแกรม Unlock Tool ช่วยปลดให้ ก็คิดให้ในราคากันเองนะครับ คิดให้ในราคากันเอง ทีนี้หลังจากที่เราทำการปลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะต้องไปทำการปิดนะครับตัว USB debug นะ โปรแกรมมันจะเปิดขึ้นมานะครับ อยู่ข้างล่างเกี่ยวกับมันจะมีคำว่า developer option หรือโหมดทางเลือกนักพัฒนานะครับ ให้เราทำการปิดตัว USB debug ลงนะครับ